ระหว่างเพลินๆกับบรรยากาศที่โรแมนติกแบบนี้ ผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมครับ มีคุณผู้ชมทางบ้านที่กำลังจะเป็นคุณแม่สอบถามเข้ามาว่ากำลังตั้งครรภ์ได้ ห้า เดือนกว่าๆมีอาการกลืนลำบากแล้วก็เรอบ่อยๆมักแสบร้อนกลางหน้าอกช่วงหลังอาหารหรือช่วงตอนกลางคืน แบบนี้ถือว่าเป็นอาการที่ผิดปกติหรือไม่ครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับคุณจ๊อบ อาการดังกล่าวเป็นอาการของโรคกรดไหลย้อน ในหญิงตั้งครรภ์เนี่ยจะมีการทำงานของหลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้ลดลงนะครับ โดยที่หูรูดระหว่างกระเพาะอาหารกับหลอดอาหารอาจจะหลวม และประกอบกับขนาดครรภ์ที่โตขึ้นตามอายุครรภ์เนี่ยจะทำให้หญิงตั้งครรภ์มีโอกาสเกิดกรดไหลย้อนสูงกว่าในช่วงที่ไม่ได้ตั้งครรภ์ การที่สวมใส่เสื้อผ้าที่สบายไม่อึดอัด การรับประทานอาหารแต่เพียงน้อยๆ สี่ถึงห้า มื้อต่อวัน การที่หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด ชากาแฟ ช็อกโกแลต น้ำอัดลม และหลีกเลี่ยงการนอนทันทีหลังมื้ออาหาร จะช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกดีขึ้นนะครับ สำหรับหญิงตั้งครรภ์ที่มีอาการดังกล่าว ร่วมกับน้ำหนักตัวลดผิดปกติ คือแล้วเจ็บ คือลำบาก ให้รีบปรึกษาแพทย์ทันทีนะครับ ครั้งหน้าคุณจ๊อบอย่าลืมชวนผมไปเที่ยวด้วยนะครับ
ขอขอบคุณที่ปรึกษาทางด้านการโคจรจากโรงพยาบาลสมิติเวชที่มีคำแนะนำดีๆมาฝากพวกเราอยู่เสมอเลยทีเดียวครับเอาละครับและคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็สามารถส่งคำถามของคุณมาตามอีเมลที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทุกคำถามเราจะหาคำตอบมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้บรรยากาศโรแมนติกแบบนี้รอผมอยู่ผมขอพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกันต่อนะครับ